สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่สาม ซีรีส์อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรค จนทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างติดเชื้อ กลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้กับพวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่แอนเดรีย เธอรู้แล้วว่าผู้ว่าและลูกน้อง บุกเข้ามากราดกระสุนยิง ใส่กลุ่มของริกที่เรือนจำจึงทำให้เธอต้องตัดสินใจ เข้ามาพูดคุยกับกลุ่มเก่าของเธอ เพื่อพยายามยุติสงครามนี้ แต่ทว่าสงครามระหว่างสองกลุ่มนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป และฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายที่กุมชัยชนะในศึกครั้งนี้ เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ สิบสาม หลังที่แอนเดรียเธอกลับไปยังเมืองวูดเบอร์รี่ จึงทำให้ตอนนี้ กลุ่มของผู้ว่าและกลุ่มของริก พวกเขาก็ตัดสินใจนัดเจอกันที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง เพื่อหาทางออกสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น พอทางด้านริกมาถึง เขาก็พบว่าผู้ว่าเขามาถึงก่อนเวลานัด เหมือนตอนนี้ผู้ว่าเขากำลังเตรียมทำอะไรบางอย่างอยู่ และพอทั้งคู่ปะหน้ากัน พวกเขาทั้งสองคนก็พูดคุย ส่วนทางด้านแดริลเขาก็พยายามคอยระวังหลังให้กับริกอยู่บริเวณด้านนอก หลังจากที่ผู้ว่าเดินเข้ามาที่ด้านใน ผู้ว่าเขาก็พยายามปลดอาวุธที่อยู่ที่เอวออก เพื่อทำให้การสนทนาในครั้งนี้ผ่อนคลายลงบ้าง แต่ทว่าก่อนหน้าที่ริกจะมาถึง ผู้ว่าเขาก็ได้แอบเอาปืนติดไว้ที่ข้างโต๊ะ และการที่เขาสร้างภาพแกล้งเอาอาวุธออกจากเอวนั้น นั่นก็เพราะว่าเขาต้องการทำให้ริกตายใจ พอแดริลกลับมาที่ถนน เขาก็พูดบอกกับเฮอร์เซลว่าผมรู้สึกว่าการเจรจาในครั้งนี้มันดูแปลกๆนะ และทันใดนั้นก็มีรถของลูกน้องของผู้ว่าขับตรงมาที่พวกเขา ซึ่งแอนเดรียเธอก็นั่งมาในรถคันนี้ด้วย แดริลก็เลยพูดถามกับเธอ ว่าทำไมสามีใหม่ของเธอถึงได้มาที่นี่ก่อนเวลานัด แถมยังมาคนเดียวอีกด้วย พวกเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งที่ด้านนอก พวกเขาก็ยืนประจันหน้ากันทั้งรุ่นใหญ่อย่างเฮอร์เซล แดริล กับนิวตัน และก็มาร์ติเนส หลังจากที่พวกเขาพูดคุยกันได้อยู่สักพัก ทางฝั่งของแดริลกับมาร์ติเนสก็เกือบมีเรื่องกัน เฮอร์เซลจึงพูดบอกกับพวกเขาทั้งคู่ว่าพวกคุณทั้งคู่อย่าเพิ่งห้าวกันตอนนี้เลย ถ้าการเจรจาครั้งนี้ล้มเหลว ยังไงพวกเราทุกคนก็ต้องได้ปะหน้ากันอยู่ดี ทางฝั่งของเมอร์พอเขารู้ว่าลิกกับน้องชายของเขาแอบไปพบผู้ว่า เขาจะพูดบอกกับเกลนว่าทำไมเราไม่ไปยิงมันให้เรื่องนี้มันจบๆไปล่ะ จะมามัวรออะไรกันอยู่ แต่มิโชนเธอก็ตอบกลับไป ว่าฉันสัญญากับริกและก็แดริลแล้วว่าฉันจะอยู่ที่นี่และจะคอยเฝ้าดูไม่ให้ทุกคนนั้นออกไปขัดจังหวะตอนที่พวกเขาคุยกันตอนนี้ริกเขาก็ยื่นข้อเสนอกับผู้ว่าว่าพวกเราควรแบ่งเขตแดนกันพวกคุณจะได้ไม่ข้ามเส้นมายุ่งในพื้นที่ของพวกเราอีกแต่ผู้ว่าเขาก็ตอบกลับไปว่ามันจะไม่มีเขตแดนอะไรทั้งนั้นและสิ่งเดียวที่ผมอยากจะได้ยินจากปากของคุณนั่นก็คือการยอมแพ้ของกลุ่มของคุณและหลังจากนั้นการเจรจามันก็เริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆและที่ด้านนอกตอนนี้พวกซอมบี้มันก็เริ่มเดินเข้ามาตรงมาที่พวกเขา ทางด้านแดริลกับมาร์ติเนสหลังจากที่พวกเขาตีฝีปากกันได้อยู่สักพักต่างคนต่างก็โชว์ลีลาว่าตัวเองเจ๋งพร้อมกับเดินลุยตรงไปที่ซอมบี้และโชว์ลีลาการปิดจ็อบซอมบี้ภายในพริบตาซึ่งอาวุธหลักของมาร์ติเนสนั่นก็คือไม้เบสบอลส่วนของแดริลนั่นก็คือปืนผาหน้าไม้ต่างฝ่ายต่างโชว์ลีลาแอคอาร์ตกันยกใหญ่และหลังที่กำจัดพวกซอมบี้ได้หมดแล้วแดริลเขาก็แอบไปตบบุหรี่ของซอมบี้ตัวหนึ่งมาพร้อมกับยื่นแบ่งให้กับมาร์ติเนสแต่ทางด้านมาร์ติเนสเขาก็ตอบกลับไปว่าฉันชอบแบบเย็นมากกว่าแหมสถานการณ์แบบนี้ยังจะเลือกดูดอีกและตอนนี้ทางฝั่งของนิวตันกับเฮอร์เซลพวกเขาทั้งคู่ก็นั่งคุยกันและทั้งสองฝ่ายก็เริ่มคุยเรื่องส่วนตัวแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันจากตอนแรกที่สถานการณ์อาจจะตึงเครียดไปบ้าง หลังที่พวกเขาจับเข่าคุยกันตอนนี้มันก็เริ่มจะมีวี่แววดีขึ้นบ้าง แต่ทางด้านริกกับผู้ว่ากลับไม่เป็นเช่นนั้นเพราะผู้ว่าเขาไม่ต้องการยอมแพ้และสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนั่นก็คือสงครามเนื่องจากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถหาข้อสรุปได้ผู้ว่าเขาจึงคิดและยื่นข้อเสนอกับริกว่าถ้านายยอมส่งตัวมิโชนคนที่แทงตาฉันมาฉันก็จะไม่เข้าไปยุ่งหรือวุ่นวายกับพวกนายที่เรือนจำอีก หนึ่งชีวิตแลกกับพวกนายทุกคนนายก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันตัดภาพมาที่กลุ่มของริกซึ่งตอนนี้พวกเขาที่รออยู่ที่เรือนจำทุกคนต่างกระวนกระวายไม่รู้ว่าการเจรจาในครั้งนี้มันจะจบลงแบบใดทางด้านเมอร์เขาก็ต้องการที่จะออกไปข้างนอกเพื่อไปช่วยน้องชายของเขาแต่เกลนเขาก็ยืนขวางไม่ยอมให้ใครออกไปจากที่นี่ทั้งนั้นและทันใดนั้นเองทั้งคู่ก็เปิดศึก Ten Fight Ten กันจนทำให้มิโชนและแม็กกี้เธอต้องเข้ามาช่วยเกลนและในที่สุดเบธเธอก็ต้องตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้าทุกคนจึงจะยอมหยุดแล้วก็แยกย้ายไปคนละทางหลังจากนั้นเมอร์เขาก็เลยพูดบอกกับมิโชนว่าทางฝั่งนู้นพวกเขาต่างล้วนเป็นนักฆ่าแต่คนของพวกเราไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้าเราอยากจะจบเรื่องพวกนี้พวกเราก็ต้องชิงจัดการกับมันก่อนและเมอร์ก็พูดชวนมิโชนให้ออกไปจบเรื่องนี้ด้วยกัน แต่ทางด้านมิโชนเธอก็ตอบปฏิเสธกลับไปว่าสงครามมันมีแน่แต่ยังก่อนยังไม่ใช่ในตอนนี้และหลังจากที่เกลนวัดมวยกับเมอร์เสร็จเขาก็ออกมาที่ด้านนอกเพื่อคอยเฝ้าเวรยามแม็กกี้เธอจึงตัดสินใจเดินเข้ามาพูดคุยกับเกลน และหลังที่ทั้งคู่พูดคุยพร้อมกับปรับความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่วูดเบอร์รี่แล้วทั้งคู่ก็กอดและก็จูบกันแต่ทว่าเกลนเขาคิดว่าตรงนี้มันไม่น่าจะเหมาะเพราะที่รั้วมันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่จ้องมองไปที่เขาแม็กกี้เธอจึงตัดสินใจชวนเกลนเข้ามาเปิดศึกจุกกระดุยที่ด้านในห้องเก็บของเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและหลังจากที่การเจรจาของริกและผู้ว่าจบลงพวกเขาทั้งคู่ก็เดินออกมาด้วยสีหน้าที่ตึงเครียดต่างฝ่ายต่างขึ้นรถของตัวเองพร้อมกับออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังที่ของตนผู้ว่าเขาก็พูดบอกกับนิวตันว่าไม่ช้าหรือเร็วพวกเราก็ต้องกำจัดริกทิ้งอยู่ดีไม่มีทางที่พวกเราจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้ส่วนทางฝั่งของริกแดริลกับเฮอร์เซลพอพวกเขากลับมาถึงเขาก็พูดบอกกับทุกคน ว่าผู้ว่าต้องการคุกแห่งนี้และที่มากไปกว่านั้นนั่นก็คือพวกเขาต้องการให้พวกเราทุกคนตายและชดใช้เรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่วูดเบอร์รี่พวกเราทุกคนกำลังจะเข้าสู่สงครามและตอนที่สิบสามก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่สิบสี่ย้อนกลับไปที่อดีตตอนที่มิโชนเธอช่วยแอนเดียมาจากในป่าหลังฟาร์มของเฮอร์เซลที่ตอนนั้นพวกเธอสามารถเอาชีวิตรอดได้จากพวกซอมบี้ตลอดช่วงฤดูหนาวนั่นก็เป็นเพราะว่ามิโชนเธอได้เลี้ยงผีดิบเอาไว้ถึงสองตัวเอาไว้คอยกลบกลิ่นสาบมนุษย์ของพวกเธอ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันหลังจากที่ผู้ว่ากลับมาถึงที่เมืองตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมเครื่องมือบางอย่างเหมือนกับเอาไว้ใช้จับขังใครบางคนทางด้านมาร์ติเนสและลูกน้องของผู้ว่าพวกเขาก็กำลังเตรียมอาวุธของทหารทั้งปืนกลหนักและลูกกระสุนเต็มอัตราศึกเหมือนกับทางด้านผู้ว่าตอนนี้เขาอยากจะประกาศแสนยานุภาพให้กับทุกคนรู้ว่าตอนนี้พวกเขาทุกคนต่างพร้อมรบแล้วพอนิวตันเดินเข้ามาหาผู้ว่าพอเขาเห็นว่าผู้ว่านั้นกำลังแอบทำบางอย่างอยู่ลับๆเขาจึงพูดถามกับผู้ว่าว่าสิ่งพวกนี้มันจะสามารถช่วยเมืองของเราได้ยังไงกันเหมือนกับว่าตอนนี้นิวตันเขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้ว่าทำแถมเขายังพูดบอกกับผู้ว่าอีกว่าปัญหาส่วนตัวของคุณกับมิโชนผมยังพอเข้าใจได้แต่คนอื่นที่อยู่ในเรือนจำนี่สิคุณพยายามจะฆ่าพวกเขาทั้งหมดด้วยเหตุผลอะไรกันซึ่งตอนนี้ไม่ใช่แค่นิวตันเท่านั้นที่เข้ามาเห็นผู้ว่ากำลังเตรียมการอะไรบางอย่างอยู่แม้กระทั่งแอนเดรียเธอก็รู้แล้วเช่นเดียวกันนิวตันจึงพูดบอกกับเธอว่าคุณต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะคุณต้องกลับไปเตือนพวกเขาแต่แอนเดรียเธอก็ตอบกลับไปว่าฉันจะฆ่าเขาและจบเรื่องพวกนี้ด้วยตัวของฉันเองและทันใดนั้นเธอก็หยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับเล็งไปที่ผู้ว่าแต่ทว่าทางด้านนิวตันกลับห้ามพร้อมพูดบอกกับเธอว่าผมรู้จักฟิลิปก่อนที่เขาจะเป็นผู้ว่าผมเชื่อว่าคนคนนั้นยังอยู่ในตัวของเขาและหลังจากนั้นแอนเดรียเธอก็ตัดสินใจ ปีนขึ้นไปบนกำแพงเพื่อหวังที่จะหนีออกไปจากที่นี่ในขณะที่ไทลิสและซาซาพวกเขาทั้งคู่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่นั้นพอพวกเขาเจอเธอแอนเดรียเธอจึงตัดสินใจพูดบอกกับพวกเขาทั้งคู่ว่าผู้ว่าเขาไม่ใช่คนอย่างที่คุณเห็นพอเธอพูดจบทันใดนั้นแอนเดรียเธอก็กระโดดลงไปจากกำแพงต่อหน้าต่อตาพวกเขาทั้งคู่และหลังจากที่แอนเดรียเธอไปแล้วไทลิสเขาก็มาพูดบอกกับผู้ว่าและก็มาร์ติเนสว่าแอนเดรียเธอหนีออกไปแล้วผมเห็นว่าที่นี่มันไม่ใช่เขตกักกันผมก็เลยตัดสินใจปล่อยให้เธอไป ผู้ว่าก็เลยถามกับสองพี่น้องว่าก่อนที่เธอจะออกไปเธอได้พูดหรือบอกอะไรกับพวกคุณบ้างไหมไทลิสกับซาซ่าก็เลยหันหน้ามามองกันพร้อมกับตอบกลับไปว่าไม่เธอไม่ได้พูดอะไรกับพวกเราทั้งนั้นและหลังจากที่แอนเดรียเธอหนีออกมาจากเมืองได้สำเร็จเนื่องจากเธอไม่มีทั้งรถแล้วก็อาวุธปืนติดตัวมาเธอก็เลยรีบวิ่งหน้าตั้งไปตามถนนมุ่งหน้าไปที่เรือนจำทันทีแต่ทว่าทางด้านมาร์ติเนสเขาก็ได้รับคำสั่งจากผู้ว่าให้เขานั้นรวบรวมคนพร้อมกับขับรถออกไปที่หลุมกับดักซอมบี้พอแอนเดรียเธอได้ยินเสียงรถเธอจึงตัดสินใจรีบเข้ามาหลบที่ด้านในป่าและทันใดนั้นเธอก็เจอกับฝูงซอมบี้เธอจึงตัดสินใจใช้อาวุธมีดเพียงเล่มเดียวที่เธอแอบเอาติดตัวออกมาด้วยใช้จัดการปิดจ็อบพวกมันจนตายในที่สุดตัดภาพมาที่มาร์ติเนสเขาก็พาสมุนพร้อมกับไทลิสและสมาชิกใหม่มาที่หลุมกับดักซอมบี้ที่พวกเขาเป็นคนทำเอาไว้ซึ่งมาร์ติเนสเขาก็กะใช้ซอมบี้ที่อยู่ในหลุมนี้เปลี่ยนทุกคนในเรือนจำให้กลายเป็นซอมบี้พอไทลิสรู้เขาจึงพูดบอกกับมาร์ติเนสว่าในนั้นมันมีทั้งเด็กและก็ผู้หญิงผมจะไม่ทำแบบนี้นี่มันบ้ามากไปแล้วพอสองพ่อลูกได้ยินแบบนั้นเขาจึงพูดบอกกับไทลิสว่านายอย่าทำตัวเป็นปัญหาพวกฉันไม่อยากถูกพวกเขาไล่ให้ออกไปจากเมืองนี้นายไม่ใช่หัวหน้ากลุ่มของฉันฉะนั้นอย่ามายุ่งหรือว่าสั่งฉันพอไทลิสได้ยินแบบนั้นจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่เปิดศึกฟัดกันและในจังหวะที่ไทลิสกำลังจะโยนเขาลงไปในหลุมซอมบี้แต่ท้ายที่สุดแล้วซาซ่าเธอก็เข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีตัดภาพมาที่แอนเดรียในที่สุดผู้ว่าเขาก็ตามหาตัวเธอจนเจอเขาจึงขับรถพร้อมกับบีบแตรไล่เธอไปตลอดทางจึงทำให้แอนเดรียนั้นเธอต้องตัดสินใจเข้ามาหลบที่ด้านในตึกร้างแต่ทางด้านผู้ว่าเขาก็ยังไม่วายตามเธอเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับตะโกนพูดบอกกับเธอว่าคุณต้องกลับไปกับผมกลับไปที่บ้านของเราคุณทิ้งคนในเมืองของเราไปไม่ได้นะพอเขาพูดจบผู้ว่าเขาก็อาละวาดยกใหญ่พร้อมกับใช้พลั่วที่เขาถือมาทุบฟาดไปที่กระจกทุกบานจนมันแตกละเอียดและเท่านั้นยังไม่พอเขายังเดินผิวปากค่อยๆเดินตามหาตัวเธออย่างใจเย็นและในที่สุดแอนเดรียเธอก็จนมุมแต่ทว่าเธอก็ตัดสินใจปล่อยซอมบี้ที่อยู่ข้างในประตูให้มันบุกเข้ามาโจมตีสามีใหม่ของเธอพร้อมกับใช้จังหวะนี้รีบวิ่งหนีออกไปจากข้างในตึกนี้ทันทีตัดภาพมาที่หลุมกับดักซอมบี้จู่ๆก็มีใครบางคนเอาน้ำมันไปเทราดใส่หลุมและกรงที่ขังพวกซอมบี้พร้อมกับใช้ไฟจุดเผาพวกมันให้ตายอย่างทรมาน เช้าวันต่อมาหลังจากที่แอนเดียเธอหนีผู้ว่าออกมาได้สำเร็จเธอก็เดินตรงมาตามทางจนในที่สุดแอนเดียเธอก็เห็นเรือนจำอยู่ที่ด้านหน้าของเธอและในขณะที่เธอกำลังยกมือส่งสัญญาณให้คนที่ด้านในเรือนจำเห็นจู่ๆผู้ว่าเขาก็โผล่มาพร้อมกับจับตัวของเธอนั้นกลับไปที่วูดเบอร์รี่ทันที แต่ทว่าพอผู้ว่าเขาขับรถกลับมาที่เมืองกลับพูดบอกกับลูกน้องทุกคนว่าเขาไม่เจอตัวแอนเดียส่วนทางด้านมาร์ติเนสเขาก็แจ้งเรื่องหลุมซอมบี้ให้กับผู้ว่ารู้ว่าตอนนี้มีใครบางคนกำลังสร้างความวุ่นวายกับพวกเราเพราะซอมบี้ที่พวกเราจับเอาไว้ถูกมันเผาตายเรียบไม่มีเหลือและพอผู้ว่าเขาได้เจอกับนิวตัน นิวตันเขาก็เดินตรงมาพูดกับเขาว่าผมเสียใจด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องซอมบี้ที่หลุมของเราจึงทำให้ผู้ว่าเขาเริ่มเอะใจว่าทำไมข่าวนี้ถึงได้ถึงหูของนิวตันเร็วนักและก่อนที่จะไปนิวตันเขาก็พูดบอกกับผู้ว่าว่าผมหวังว่าคุณจะหาตัวคนที่ทำเจอนะตัดภาพมาที่แอนเดียหลังจากที่เธอนั้นถูกผู้ว่าจับตัวกลับมาตอนนี้เธอก็ต้องมาอยู่ในห้องลับที่ผู้ว่านั้นเขากำลังเตรียมจะทำอะไรบางอย่างกับเธอซึ่งเรื่องทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ทุกคนก็คงไม่สามารถคาดเดาเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ได้และตอนที่สิบสี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ